ไป ไป เร็วๆ เร็วๆ ได้ช็อต เร็วๆ เข้าไปใกล้ๆ ซูม ซูม
สู้ สู้อยู่ สู้อยู่
แล้วลง ลง ถ่ายเสร็จลงเลย
บ่มีจ้อย
กล้วยไหล คือบ่เอากล้วยมากินได้ละ
ฮะ โอ้ มาสองเทื่อแล้วดิ
โอ้ย ก็มา
มันก็ยังบ่สุกเนาะ
เอามาหลายๆ เทื่อ มาห้อยไว้นะ มาห้อยเป็นแก้วไว้เลย
บ่แก่ก็ลากมา
ยังบ่สุก จืด
ต้องให้ผมเปิดงานให้ว่า
เฮ้ย ออกมา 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 ออกมา
เหยื่อมันหลายกินนี้
ให้มันซ้ำก่อน
มันก็เลยระแวง
ออกมา ออกมา ออกมา
เออ อยู่
อย่าให้มันเข้า
อยู่ ติดหญ้า
ปล่อยมันก่อน
ติดขอหญ้า ติดตอ
ได้เหรอพี่
ตังตู้ ตังตู้ 80 เซน มันส่ง 40 เซนมาให้ก็เลยตีกลับ ราคาบ่ได้ถูกๆ ตั้ง 600-700 ตีคืนหมด
กลับไปเลยอะ เอากลับไปเลยอะ ตะปูอะ สั่งลอกมาด้วยตะปู
มันเป็นป่าหญ้าเนี่ยทางนี้
นั้นดำลงไปดึงขึ้นมาไม่หมดอะ เหนียว
มันเอาเงินไปแล้วตั้ง 579 บาทแล้ว
เก็บปลายทางก่อน
พวกโอนไปก่อนนี่นะ พวก
มันส่งของมาแล้ว แล้วเข้าไปดูในเพจ มันบอกว่าระวังเพจปลอม ไอ้เหี้ย มึงทำไมไม่เตือนตั้งแต่แรก ไอ้สัตว์ สั่งไปเสร็จแม่งบอกเพจปลอม
นั่นแหละมันเองนะ ผมที่เพจปลอม
ลมกระแทกบ่
ปลามันได้เห็นนะเนอะ